กลับมาพูดคุยกันในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงโปรดของหลาย ๆ ท่านเลยล่ะค่ะเพราะว่าในช่วงนี้ค่ะพี่ตั้มเรามักจะเอาสินค้าที่เรียกว่าเด็ดมากๆเออมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างไรค่ะ
ใช่ครับ อืม
วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ และคนที่จะมาอธิบายหรือว่ามาแนะนำสินค้าเธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเป้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุยเรื่องปวดหลังเป็น
ครับ
อืม
ปัญหาแบบ เครียดนะ
เป็นทุกวัยเลยอะค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องเลคเชอร์เลยล่ะปวดหลังเนี่ยอื
<laughs> ไม่แล้วส่วนใหญ่คนเราก็ชอบไปไปนวดไง
ม อืม อืม
ค่ะ
นึกออกมาคือไม่ได้แบบไม่ได้ไปสนใจว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยเออแต่ว่าวันนี้ค่ะน้องเป้นะคะขนกองทัพผลิตภัณฑ์
ใช่ โอ้โห
ที่วางอยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะที่จะเป็นตัวช่วยนะคะดูแลสุขภาพหลังของผู้ชม
ครับ
เอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่ากลัวจะเวลาไม่พอนะคะ
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
เยอะมาก
ครับเชิญครับ
ปวดหลังเป้ขอแบ่งเป็นหลายๆประเด็นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกอาจจะเป็นเกิดจากกล้ามเนื้อ
อ่
อืม
นะคะ มันมีการอักเสบ
า
หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันเกิดการที่แบบเส้นยึด
อื
ผิดท่า
อ่า ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายเท่าไหร่นะ
ม ครับ
บางครั้งก็ทำให้เหมือนกับมีอาการปวดหลังขึ้นมาได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่พี่มดบอกผิดท่า
ครับ
อืม
ก็จะเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ครับ
นะคะ เมื่อมีการอักเสบของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นวิธีการสังเกตง่ายๆ ถ้าเราเอี้ยวตัว
ครับ
จะรู้สึกเจ็บ
อ
อืม
นะคะ
ืม
เอ่อบางครั้งจะรู้สึกว่าแสบ มัน มันจะมีความร้อนอยู่ที่ ที่ ที่ ที่กล้ามเนื้อค่ะถ้า
อื
ถ้าลองสัมผัส
ม
เพราะว่ามันอักเสบใช่ไหมมันเลย
ดู
ครับ
ใช่อักเสบ
ร้อนอ๋อ
ครับ
มันก็จะมีบวมแดงร้อนเกิดขึ้น
มีเจ็บแป๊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 บด้วยไหมเกี่ยวไหม
ค่ะ
อ่า เจ็บแป๊บแป๊บนั่นบางเฉพาะเวลาที่เรายืด
ใช่อ๋อครับ
เฉพาะเวลาที่เราเหมือน
ครับ
เหมือนมีการเคลื่อนไหว
ขยับ
ขยับ
ใช่
อืม
เคลื่อนไหว
ของกล้ามเนื้อ
อ่า
ค่ะ
นะคะถ้ามีอาการอักเสบเกิดขึ้น
ครับ
เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยลดการอักเสบนั้น
ค่ะ
ครับ
นะคะ บางคนก็หันไปหาไปพึ่งยา
ยา
ใช่
เห็นประจำเลยยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้อักเสบยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่นะคะ
เออค่ะ
ซึ่งยาพวกนี้บางครั้งถ้าเรากินติดต่อกันไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นถ้าบางคนก็กินพารา
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แก้ปวดไปเลยคุมหมดอืม
ใช่ เจ้าตัวพาราเนี่ยมันก็ทานได้แค่ไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าทานติดต่อกันมากๆ
อืม
มันก็จะทำร้ายตับ
ค่ะ
บางคนก็ไปใช้ยาต้านการอักเสบ
ครับ
นะคะบางทีก็จะเป็นเม็ดเหลืองๆเล็กๆนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
พอทานเข้าไปมากๆ ก็จะรู้สึกว่ามันบางครั้งกัดกระเพาะ
ครับ
บางคนพี่มดพึ่งยาชุด
อ๋อ
อืม
อ่ะไป
โอ้อันนี้เห็นบ่อยมากเลย
ไปซื้อยาชุดมาขอสามชุด
อืม
เรียกหมอ
นะคะ
ครับ
ตี
หมอตีนะคะ
อ่า
ซึ่งยาชุดบางครั้งเนี่ย ถ้า ถ้าใส่โดยเภสัชกรเนี่ย ก็จะค่อนข้างมีความปลอดภัยแต่
อืม
ครับ
บางครั้งเราก็จะอาจจะแจ็คพอตไปเจอยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์หรือ
อื
ค่ะ
ม
ว่ามีสารอะไรที่มันรู้สึกว่าอันตรายต่อสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
ทานเข้าไปก็จะยิ่งอันตรายต่อสุขภาพมากขึ้น
อืม
นั่นสิ
นะคะ เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลเรื่องของอาการปวดหลังจาก
ครับ
ค่ะ
เอ็นอักเสบอะไรพวก
ครับผม
ค่ะ
นี้ขึ้นมา นั่นก็คือตัวนี้นะคะ เถาวัลย์เปรียง
อ่าด้านหน้าเป็น
นี่นะนี่นะ
อ่า
กล่องเลยค่ะ
นี่นะพี่อุ้มหยิบให้ดูนี่นะ
ใช่
เถาวัลย์เปรียงค่ะ
เถาวัลย์เปรียง
ชื่อรู้สึกเหมือนมาจากรากไม้อะไรอย่างเงี้ยมันคือต้นไม้ใช่ไหม
ใช่มาจากเถา ใช่ค่ะ มันเป็นสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
เหมือนเป็นสมุนไพรโบราณอะไรสักอย่างที่แบบจะช่วยเป็นสูตรจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายาย
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เขาเขา
ชื่อนะฟังชื่อครับอ๋อ
เขาเป็นยาแผนโบราณค่ะเขากระทรวงสาธารณสุขจัดเขาอยู่ในยาแผนโบราณที่ช่วยในการดูแลเรื่องของอาการปวดเมื่อย
ครับ ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยตรง ค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าแบบ
เพราะว่าได้ รับการยอมรับ
ใช่รับการยอมรับแล้วก็คือเขาดูแลเรามาตั้งแต่สมัยแบบโบราณกาลอะ
อืม
ใช
ครับ
นึกออกไหม่ คราวนี้เขาออกฤทธิ์อย่างไรคะ
นะคะ เขาจะไปลดการอักเสบ
ครับ
อืม
นะคะพวกสารก่อการอักเสบต่างๆถ้ามันมีกล้ามเนื้อฉีกขาดปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีสารให้เกิดการอักเสบมาหลั่งออกมาเยอะมากนะคะยาที่เรากินเข้าไปมันก็จะช่วยลดการอักเสบนี้
อืม ครับ ครับ
เถาวัลย์เปรียงก็จะไปช่วยลดได้
อืม
อื
อื
เหมือนกันนะคะ
ม
มครับ
มีมีงานวิจัยทดลองว่าให้คนลองทานเถาวัลย์เปรียงเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับยาต้านการอักเสบบางตัวเลยด้วยซ้
ครับ อ
อื
ื
ำ
ม
ม
แถมเจ้าตัว side effect หรือผลข้างเคียงเนี่ยค่ะมีน้อยกว่า
อ๋อเรียกว่าปลอดภัยกว่า
ครับ
ปลอดภัยกว่า
ครับ
อันนี้คือต้านทุกอักเสบเลยมั้ยน้องเป้
อืม
อ่าอักเสบอะไรบ้างก็จะมีอักเสบจากกล้ามเนื้อนะคะ
กล้ามเนื้อ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยข้อเข่าอักเสบ
ครับ
รูมาตอยรูมาตอยก็เกิดจากการอักเสบแบบตามข้อแล้วปวดมากนะคะ
ครับ ครับ
อืม
เจ้าตัวเถาวัลย์เปรียงเนี่ยก็ช่วยลดได้
หมอนรองกระดูกอักเสบ
หมอนรองกระดูกอักเสบ
ช่วยไหม
ช่วยได้แต่ไม่ได้ช่วยให้หมอนรองกระดูกกลับมาเข้าที่
ช่วยเหรอ
แค่ไม่รู้สึกปวด
อืม
ใช่
ครับเส้นเอ็น
นะคะ เส้นเอ็นบางครั้งขาพลิกขาแพลงนะคะ
อ่าใช่ครับ
เอ่อเราก็สามารถใช้เจ้าตัวเถาวัลย์เปรียงไปควบคู่กับการประคบหรือว่าการทานวดอะไรอย่างนี้ก็ได้
มีส่วนช่วยอืม
โอเคเข้าใจละก็จะอยู่ในแนวแนวของพวกกล้ามนงกล้ามเนื้อเส้นเอ็น
ครับ
ใช่
สิวอักเสบกินไม่ได้ไม่เกี่ยว
สิวอักเสบเกี่ยวแต่ก็ช่วยได้แต่ว่าไม่ได้โดยตรง
เอ
อ๋อโอ้ยช่วยช่วย
สิวอักเสบทา
อ
เหมือนกันแฮะ
ดีกว่า topical ใช้ใช้ใช้ทาดีกว่า
ใช้ยา
ครับ
จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่า
ทาอะไรพวกนั้นไปดีกว่าเออ
อืม
ใช่
โอเคคราวนี้วิธีการรับประทานคือฟังแล้วรู้สึกเหมือนเขาเป็นยานิดๆเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เราเราต้องระวังเขาไหมคะเวลารับประทานน้องเป้
แน่นอนอะไรที่มีฤทธิ์เข้มข้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งยาเองทั้งสมุนไพรเองก็ต้องระวังนะคะ
ครับ
ค่ะ
บางครั้งเจ้าตัวเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องติดต่อกันยาวนาน
อื
ไม่ได้กินเป็นประจำทุก
ม
ใช
วันตื่นมากินไม่ใช่อย่างนั้น
่
ฮะ
ค่ะใช้เฉพาะช่วงที่มีการปวดอักเสบเท่านั้น
อ่า
ครับ
นะคะช่วงไหนปวดปวดหลังหนักๆนะคะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็เถาวัลย์เปรียงหรือจะสลับกับเจ้าเถาวัลย์เปรียงกับยาที่เราทานปกติก็ได้
ค่ะ ค่ะ ควรควรรับประทานพร้อมอาหารไหมคะ
แนะนำให้ทานหลังอาหาร
อื
อ๋อ
นะคะ
มปริมาณแค่ไหนต่อมื้อต่อวันครับ
ค่ะก็วันละสองครั้งนะคะครั้งละหนึ่งเม็ดพร้อมอาหารเอ้ยหลังอาหาร
วันละสองครั้งครั้งละหนึ่งเม็ดหลัง
อืม
หลัง
หลังอาหาร
อาหาร
อาหาร
ก็เช้าเย็นกลางวันเย็นอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ
ค่ะ
นะคะรับประทานอาหารเข้าไปแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เข้าไป
ครับ
คราวนี้อย่างอย่างเช่นอย่างเช่นออฟฟิศเป็นเป็นผู้หญิงแบบสะพายกระเป๋าอะเหมือนเป็น
อืม
ค่ะ
อืม
สาวออฟฟิศบางทีหรือคุณผู้ชายเองเนี่ยชอบสะพายกระเป๋าโน้ตบุ๊ก
นั่งทำงานนานๆ
อืม
อืม
หนักอยู่ข้างเดียวคุณผู้หญิงช้อปปิ้งเนี่ยแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม
กินตัวนี้ได้ไหมแก้ปวดที่มันแบบเหมือนกับปวดเป็นเพราะว่าเราใช้แบบแบกของหนักอย่างเงี้ย
ค่ะไปถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ได้เกิดการอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันอาจอาจจะเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อมากเกินไป
อืม
อ๋
นะคะก็อาจจะ
ครับ
อ
แนะนำเรื่องของกายบริหารกับประคบไปมากกว่า
อ
อื
นะคะแต่ว่า
ืม
ม
บางครั้งคนที่สะพายกระเป๋าข้างเดียวเยอะๆเนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังมันจะมีการคดงอ
เอียงเหรออ๋
ครับอ๋อไม่ใช่แค่
ใช่ นะคะ
อ
กล้ามเนื้อแล้วนะไปกระดูกด้วยนะโอ้น่า
ใช่
เออ
ใช่
กลัวฮะครับ
อันนี้คือเรื่องอิริยาบถที่ที่จำเป็น
ครับ
ใช่ค่ะก็คือไม่แนะนำให้สะพายของหนักๆข้าง
เออค่ะ
ครับ
เดียวหรือยกของมากๆยกของหนักแบบผิดท่าอะไรอย่าง
เออ อ๋
ครับ
เงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิ
อ
อ่ะมีการอักเสบของกระดูกสันหลังหรือเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้ตัวนี้บรรเทาอาการ
ครับ
ค่ะ
อักเสบได้แต่ว่าถ้าเกิดมันคดงอเราก็ต้องไปหาคุณหมอ
คนละเรื่องละเออ
ในการดูแลให้ตรงจุดมากกว่า
ค่ะ นอกเหนือจากเจ้าเถาวัลย์เปรียงค่ะ ยังมีอีกเพียบเลยค่ะ ตัวถัดไปที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักเนี่ยคือตัวไหนดีคะ
ค่ะเถาวัลย์เปรียงจะใช้ตอนช่วงที่มีอาการปวด
มีอาการอ่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดจะต้องทานต่อเนื่องและยาวนานนะคะจะแนะนำเป็นตัวที่มีความเป็นสมุนไพรน้อยกว่าและสามารถ
ปวดและอักเสบนะครับ ครับ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องได้
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือน้ำมันปลาหรือน้ำมัน
อืม
Evening Primrose ค่ะ
เออ ไอ้เจ้าสองตัวนี้
อืมด้านโน้ต Evening Primrose
มันเป็นน้ำมันปลากับเป็นน้ำมัน
ใช่
Evening Primrose จริงๆแล้วเราก็รู้สรรพคุณของเขา
ครับ
ในการดูแลของเราในการดูแลสุขภาพเราเรื่องอื่น
ค่ะ
แต่ในเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยนึกไม่ออก
อ่าบางครั้งเนี่ยเราปวดมีอาการปวดอักเสบเกิดขึ้นอย่างที่
อืม
ค่ะ
ครับ
เป้บอกนะคะเจ้าน้ำมันปลาเนี่ยจะมีสารสำคัญคือ อี พี เอ
ครับ
อืม
เป็นสารในกลุ่มโอเมก้าสาม
อืม
ค่ะ
นะคะเจ้า อี พี เอ เนี่ยแหละค่ะมีงานวิจัยว่าสามารถลดการอักเสบได้
อ
อ๋อ
ื
อืม
ม ช่วยเรื่องลดอักเสบด้วย
นอกเหนือจากดูแลเรื่องสมองสมองไขข้องไขข้อแล้ว
ครับ
ค่ะ
ยังดูแลเรื่องลดการอักเสบได้ด้วย
ใช่
อืม
อ๋อเราก็จริงๆนะเราก็กินไปทุกวันนะพี่ตั้ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ดูแลเราเรื่องอื่นอยู่แล้ว
ก็ช่วยอยู่แล้วเนาะใช่
ค่ะ
เออค่ะ
ครับ
เจ้าอย่างอย่างตัว Evening Primrose นะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ช่วยลดการอักเสบได้บางครั้งเนี่ยตอนก่อนตอนช่วงมีประจำเดือนนะคะมันจะมีการหลั่งหลั่งสารอักเสบขึ้นมาผู้หญิงจะปวดประจำเดือน
ค่ะ
อื
ง่าย
อืม
ม
นะคะอันนี้แหละค่ะเจ้าตัวสารสำคัญของ
ครับ
Evening Primrose จะไปช่วยลดการปวดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมเจ้าสองตัวนี้น้ำมันปลากับน้ำมัน
ได้ด้วย นะคะ
Evening Primrose เนี่ยทานได้ทุกวันเลย
ทานได้ทุกวัน
มีข้อห้ามบ้างไหมคะ
ครับ
ค่ะอย่างเจ้าน้ำมันปลานะคะเขาก็ อาจจะมีข้อห้ามในคนที่ เลือดออกง่ายหรือว่าทานยาต้านเกล็ดเลือด
อื
นะคะเพราะว่า
อ๋อ
ม
เขาจะมีคุณสมบัติทำให้เลือดมันไหลเวียนดี
ครับ
บางครั้งเนี่ยคนที่ทานยาต้านเกล็ดเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
บางจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกง่าย
อืม
นะคะเลยยังไม่แนะนำให้ทานน้ำมันปลา
ประมาณว่าเวลาเลือดออกแล้วหยุดยากใช่ไหม
คนหรือว่าคน
ใช่
เออ
อ๋อครับ
นะคะหรือบางคนความดันโลหิตสูง
ครับ
บางครั้งมีไขไขมันในเลือดสูงคุณหมอจะจ่ายยาต้านเกล็ดเลือดมาให้
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ให้เปลี่ยนจากน้ำมันปลาไปเป็นน้ำน้ำมัน Evening Primrose แทน
อ๋อครับผม
อ๋อแล้วอย่างคนแพ้ปลาก็ทานไม่ได้ถูกไหมน้ำมันปลา
ถูกต้องค่ะเพราะสกัดมาจากปลา
อ๋อ
อืมดังนั้นทดแทนซึ่งกันและกันน้ำมันปลากับ
นะคะ
Evening Primrose เนี่ยทานทั้งคู่ได้ไหม
ใช่
ถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ทานทั้ง ทานทั้งคู่ก็ได้
ก็ได้
นะคะ
ค่ะ
นะครับ
ก็จะได้ประโยชน์เอ่อเขาเรียกว่ามันมีประโยชน์ที่ซ้อนทับกันนิดหน่อยแต่ว่าประโยชน์อื่นๆก็จะ
ครับอืม
ก็มีแตกต่างกันเหมือนกัน
แตกต่างกันไป
ส่วนเจ้า Evening Primrose ล่ะคะมีข้อห้ามไหมคะน้องเป้
ค่ะ มีในคนที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตประสาทนะคะ
อืม
ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นลมชักหรือว่าจิตเภทนะคะเพราะว่าเขาจะได้รับยาชนิดหนึ่งมาใช้ในการดูแลเรื่องของการปรับสภาพของระบบการหลั่งสารในสมอง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งอาจจะมีผลเจ้า Evening Primrose อาจจะมีไปมีผลต่อระดับยา
อ
ได้
ื
นะคะถ้ามีการทานยาพวกนั้นอยู่ก็ชิฟมาเป็นน้ำมันปลาแทน
ม ค่ะ
ครับ
นะคะเปลี่ยนมาเป็นน้ำ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรารับประทานน้ำมันปลากับน้ำมัน Evening Primrose เนี่ยไปทุกๆวันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วพอมีอาการเราเพิ่มเถาวัลย์เปรียงเข้าไปเนี่ย มันจะมากเกินกว่าปกติไหม
ไม่มากค่ะสามารถสามารถ
อืม
ใช้ควบคู่กันไปได้
ค่ะ
นะคะเรียกได้ว่าน้ำมันปลา น้ำมัน Evening Primrose เป็นตัวป้องกันนะคะแต่ว่าตัวที่ช่วยมีฤทธิ์เนี่ยคล้ายๆมีการรักษาเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็คือเจ้าเถาวัลย์เปรียงนั่นเอง
ครับ อืมครับ ถ้าเกิดปัญหาจริงๆก็เสริมเถาวัลย์เปรียงเข้าไปได้อีก
อื ม
ค่ะ
ค่ะ Evening Primrose กับน้ำมันปลาวันละกี่เม็ดดีคะ
ถ้าเป็นน้ำมันปลาแนะนำวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม
อื
ถือว่าเพียงพอบางคนถ้าเป็นมากๆหรือว่าอยากต้องการประโยชน์มากๆหรือคุณหมอสั่งมาก็เพิ่มถึง
ม
สองพัน ได้แต่ว่าระดับปกติก็คือ
อืม
หนึ่งพัน มิลลิกรัม
ครับ
ค่ะ
นะคะเจ้า Evening Primrose ก็คือประมาณสักหนึ่งเม็ดต่อวันได้เลย
อื ม
อืม
นะคะ
ค่ะ นอกเหนือจากน้ำมันปลาแล้วน้ำมัน Evening Primrose แล้วค่ะยังเห็นอีกสองขวดตรงใกล้ๆพี่ตั้มค่ะคืออะไรเอ่ย
ยังเห็นอีกนะครับ ครับ
อีกสองขวดเป็น แคลดีแม็ก ค่ะแล้วก็คอลลาเจนแม็ก
ครับ
โอ้ค่ะ
ตัวนี้จะมา
อืมพี่หยิบให้ดูทีละตัวนี่นะฮะ
จะมาดูแลเรื่องของกระดูกค่ะ
คาร์ดิแม็ก
กระดูกและข้อ
ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการปวดหลังไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อและเอ็นและ
อืม ครับ
อาจจะ
ค่ะ
ผม
เกิดจากบางครั้งกระดูกทรุด
ครับ
หรือว่า
อ๋อ
เจ้าการจัดเรียงของกระดูกหรือหมอนรองกระดูกเสื่อม
อ๋อ
นะคะ เมื่อเกิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วเป็นแนะนำว่าให้คุณหมอช่วยดูแล
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าบางคนมีแนวโน้ม
ครับ
ว่ากระดูกมันเรียงตัวผิดปกตินะมันจะเสื่อมไปนะกระดูกมันจะเจ้าหมอนรองกระดูกจะกร่อนและหายไป
ค่ะ ค่ะ
จะแนะนำสองตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมสร้าง
ทั้งสองตัวเลย
ค่ะ
ความแข็งแรงของกระดูกและ
ใช่ไหม คอลลาเจนแม็กซ์ด้วยเนาะ
ใช่และข้อค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าแคลเซียมเนี่ยเราต้องกินกันทุกคนอยู่แล้วนะพี่ตั้ม
ครับ
คือร่างกายเนี่ยใช้ทุกวัน
ใช่
แน่นอน
ค่ะ
เออคือมันมันใช้แล้วหมด
ครับ
สูญเสียไปทุก
ไปด้วย
จะเรียกว่าจำเป็น
วัน
เออ
มากเลย
อืม
ใช้หมดไปใช้หมดไปเพราะฉะนั้นถ้าไม่เติมมีปัญหาแน่นอน
ก็ได้ครับ ครับ
ไม่ต้องเป็นคนที่จะมีแนวโน้มอะไรยังไงเนี่ยตัวเราพวกเราทุกคนเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงทุกวัยเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมีแบบตารางให้ดูอยู่ว่าวัยไหนต้องการเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยแคลดิแม็กเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องมีปัญหาก็ควรจะรับประทานทุกวันอยู่แล้ว
ครับ ทานป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
เขาว่ากันว่าความสูงของคนเราถ้าเกินอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปความสูงจะลดลงเรื่อยๆเนื่องจากว่า
นี่ฉันยังจะลดลงมากกว่านี้อีกเหรอ
<laughs> เป็นดีใจ
ซึ่งมันเกิดจากมันมันมันลดลงจริงหรือมันลดลงจากการเสื่อมของกระดูกใช่ไหมเป้ใช่ไหมครับอืม
ลดลงจากการเสื่อมของกระดูกค่ะเจ้า
อ่า
ครับ
ตัวหมอนรองกระดูกมันจะค่อยๆเสื่อมไป
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้
อืม ครับ
ใช่รับประทานไปได้เลยเพราะว่าร่างกายใช้อยู่ทุกวัน
นะคะ
ครับ
นะคะ ส่วนเจ้าคอลลาเจนแม็กซ์ล่ะคะดูแลเรื่องอะไรเอ่ย
คอลลาเจน
เอ่อเป็นตัวที่ช่วยในการเสริมคอลลาเจนคือคือเป็นตัวดูแลเรื่องของกระดูกอ่อนนะคะตัวผิวของข้อต่างๆเนี่ยเขามีส่วนประกอบของคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักถ้า
ค่ะ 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 อืม
ครับ
เกิดเขาเสื่อมไปเนี่ยเจ้าตัวผิวตัวตัวที่หุ้มข้อไว้เนี่ยมันจะเหมือนกับหายไปผิวหน้าจะสึกกร่อน
อืม
อื
ครับ
แล้วก็จะยิ่งทำให้กระดูกเนี่ยมันมีปัญหาได้ง่าย
ม อ๋อ
อืม
ก็เรียกว่าถ้าเกิดดูแลกระดูกด้วยคอลลาเจนเอ่อด้วยแคลดิแมกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูแลตรงข้อ
ครับ
ด้วยคอลลาเจนไว้ด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะได้แบบครบองค์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยทานร่วมกันหมดเลยได้ใช่ไหมคะ
ทานร่วมกันหมดได้แต่ว่าอย่างเจ้าเถาวัลย์เปรียงเน้นเฉพาะช่วงเวลาปวดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Evening Primrose กับน้ำมันปลาเลือกเอา
ครับ
ดีกว่า
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็คู่กับคอลลาเจนแล้วก็แคลดีแม็ก
ครับ
เออคอลลาเจนกับคาร์ดิแมคทานได้ทุกวัน
ค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
เหมาะมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะ
เจ้าแคลดีแมกก็ห้ามในคนที่มีเหมือนนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะไม่ว่าจะเป็นไตหรือว่าท่อทางเดินปัสสาวะต่างๆนะคะส่วนเจ้าคอลลาเจนแม็กซ์ก็เป็นคอลลาเจนสกัดจากปลาเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
คนที่แพ้อาหารทะเลก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรียกว่าหลายตัวเลยทีเดียว
นะคะ
ครับ
ค่ะพี่ตั้มคะที่จะช่วยดูแลอาการปวดหลังอะไรต่างๆนานาของคุณผู้ชมนะคะ อีกทั้งในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยยังมีคุณสมบัติอย่างอื่นๆอีกนะคะ สามารถเลือกได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะน้องเป้ค่ะ
น้องเป้ขอบคุณมากนะครับครับและท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากรายการของเรานะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
Website ครับที่ กิฟฟารีนแชนแนล ดอท คอม ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันใน Facebook ได้เลยนะคะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม